สวัสดีครับพบกับผมเคน KSiTech นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ sign ตัว Unc0ver Jailbreak กับ Altstore เมื่อ Profile ของมันเนี่ยได้หมดอายุ หลายคนอาจจะถามครับว่าไม่ใช่ว่าเรา install ครั้งเดียวแล้วมันจะอยู่ได้ถาวรอยู่ตลอดไปเลยหรือยังไง ก็ไม่ใช่อย่างนั้นสักทีเดียวครับ เวลาที่เรา install ตัวแอปพลิเคชันพวกนี้นะครับ เราใช้ Apple ID ของเราเนี่ยในการ install เข้าเครื่อง ซึ่ง Apple ID มันจะมีอยู่ด้วยกัน 2 รูปแบบ แบบที่ 1 คือแบบ Developer Account ซึ่งจะเป็นแอปแบบที่เราต้องเสียเงินให้กับทาง Apple เป็นรายปีนะครับ แต่ว่าเราจะมีสิทธิพิเศษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ iOS Beta หรือ macOS Beta ได้ก่อนใคร แบบที่ 2 จะเป็นแบบฟรี ซึ่งเราสามารถสมัครได้ทั่วไปใน App Store กับ iTunes Store โดย Profile ของแอปพลิเคชันครับที่ดาวน์โหลดโดย Apple ID แบบ Developer Account จะสามารถอยู่ได้สูงสุดถึง 1 ปี แต่ถ้าเปิดเป็นแบบฟรีมันจะอยู่ได้เพียงแค่ 7 วันเท่านั้น หลังจากครบ 7 วันเราต้องทำการ install ตัวแอปพลิเคชันเหล่านี้ใหม่นั่นเอง ซึ่งวิธีการ sign หรือวิธีการ install ตัว Unc0ver หรือ Altstore นะครับ ก็ง่ายๆ ใช้เวลาเพียงไม่ถึงนาที ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็เริ่มต้นกันได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขอเข้าไปที่แอป Altstore ให้ทุกคนดูก่อนครับว่าผมเหลือโปรไฟล์สำหรับ Unc0ver เพียงแค่ 3 วัน และ Altstore อีกเพียงแค่ 6 วันเท่านั้นนะครับ ซึ่งวิธีการ sign ก็ง่ายๆครับ เพียงแค่เสียบสาย USB เข้าไปที่ iPhone ของคุณนะครับ ส่วนในคอมพิวเตอร์ให้เปิดโปรแกรมหรือเปิดเซิร์ฟเวอร์ของ Altstore ที่ชื่อว่า Unc0ver สำหรับใครที่ยังหาไม่เจอครับ ก็สามารถไป Search Box ตัวข้างล่างตรงนี้ได้นะครับ พิมพ์ว่า Unc0ver เข้าไป แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ตัว Unc0ver ครับ เพื่อให้เซิร์ฟเวอร์ของมันเนี่ยรันอยู่ใน background เราต้องการจะเช็คว่ามันรันอยู่แล้วหรือยังนะครับ ก็ให้ไปที่ด้านล่างขวาจะเห็นตรงนี้นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยม ถ้าเกิดใครที่ขึ้นโชว์ตรงนี้ ก็แสดงว่า Unc0ver ได้รันอยู่ใน background เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพียงเท่านี้ครับ เราก็กลับมาที่ iPhone ของเรานะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัว Altstore หลังจากนั้นจะเห็นปุ่ม Refresh All ด้านบนนะครับ ให้กดปุ่ม Refresh All ตรงนี้ออกไป มันก็จะทำการ refresh ไอตัว Profile ของทั้ง2แอปพลิเคชันนี้นะครับ บูมเสร็จเรียบร้อยครับ สังเกตได้ว่า Unc0ver กับ Altstore ก็กลับมาเหลือ 7 วันเหมือนเดิมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้เสียบสาย USB เข้าไปครับ แล้วกด refresh all ตรงนี้มันจะขึ้นว่า error เพราะมันไม่ได้ connect กับตัว Alt server นะครับ ยังไงก็ต้อง connect สาย USB เข้าไปก่อน เปิด Alt server ในคอมพิวเตอร์ของคุณถึงจะสามารถกด refresh all ตัวนี้ได้ นั่นเอง และนี่ครับคือวิธีการ sign ตัวแอปพลิเคชันสำหรับการ jailbreak นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Unc0ver หรือ Altstore สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe นะครับ เพื่อจะติดตามว่าในอนาคตผมจะมีการปล่อยคลิปวิดีโอใหม่ๆอะไรออกมาบ้างสำหรับใครที่อยาก Jailbreak ครับผมจะมีลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างก็สามารถไปกด Jailbreak กันได้ แล้วพบผมเคน KSiTech ในวิดีโอหน้าครับ Peace.